สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาหาเห็ดเด้อจ้า อันนี้ก็ก่อนสิได้มาหาเห็ดก็มาเติมพลังก่อน มากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำรังไข่จ้ะ อันนี้สิเป็นบรรยากาศของร้านเพิ่น ร้านก็สิตั้งอยู่สวนป่าหนองคูอะจ้ะ นี่คือบรรยากาศเพิ่นก็สิมีรถคนเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวจอดท่าอยู่ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำรังไข่จ้ะ น่ากินบ่จ๊ะ แล้วก็ของแม่ก็สิเป็น อ่า ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟจ้ะ เย็นตาโฟต้มยำ
อันนี้ก็มาย่างเก็บเห็ดคือเก่าล่ะจ้ะ แต่ว่าบ่ทันพ้ออิหยังจักดอกอยู่ ย่างมาสองชั่วโมงแล้ว เยอะย่างมาตั้งโดน นี่ได้ดอกแรกแล้วก็ดอกเดียวด้วย คือย่างเป็นสองสามชั่วโมงได้อยู่ส่ำนี้แหละ แล้วก็ย่างออกเลย ย่างออกมาข้างนอกแล้วก็ย่างออกไปเลยเนี่ย ได้เห็ดอยู่เจ็ดดอกมั้งฮอดบ่
เฮ้ยมันงัวกูห้องแล้วบ่จาม
<laughs>
ก็สิว่าเป็นบานบ่งัวกูอ่าอยู่ทางไหน
เออ จะเป็นลมค่ะ น้ำแข็งใส เฮ็ดบ่ได้กินน้ำแข็งใสไว้ก่อน อันนี้คือสวนป่าหนองคูนะคะ
เป็นตลาดสวนสนสองใบจ้ะ มีไว้สำหรับขายของป่า ขายเห็ด ขายอะไรที่ชาวบ้านเขาหามาได้อะค่ะ ผลไม้ป่า ผลไม้บ้าน ก็จะขายกันอยู่ที่ตรงนี้จ้ะ
ไอ้พักนั่นเองนะแม่
แต่ต้นเล็กนิด
อันนี้แม่ก็มาซื้อผักอีลอกจ้ะ
จ้า
ก็มั่นใจว่าเรียกถูกไหม แต่บ้านข้อยเขาเรียกว่าผักอีลอกจ้ะ อันนี้เพิ่นก็มายืนซื้ออยู่ เดี๋ยวจะพาเดินดูข้างในจ้ะ อันนี้ก็เดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ คือเขาก็จะมีดอกกระเจียวขาย มีหน่อไม้
เฮ้ย
แล้วก็มาสะดุดไอ้ตรงเนี้ย
นี่อยากกินอันเนี้ย
คือกินแต่สมัยเด็กน้อย
เอาอันนี้หนึ่งค่ะ
แต่ว่าจำชื่อเอิ้นบ่ได้จ้ะ เปรี้ยวเปรี้ยว นี่เพิ่นก็สิขายเห็ดขมนำ อันนี้เพิ่นขายไอ้ตะกร้าละยี่สิบบาท แล้วก็จะมีพวก เอ่อ เห็ดจ้ะเห็ดโคนเห็ดขม
อันนี้คือเห็ด
เห็ดหอม เนี่ย มันก็สิขายกันอยู่เป็นจุ่มเป็นกระทงแบบเนี้ยจ้ะ มีบักแงว มีข่าอ่อน แล้วก็ผลไม้ นี่ก็ย่างย้อนกลับมาคืน มาถามแม่เพิ่นว่าแม่เพิ่นสิเอาเห็ดไปต้มบ่ หรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดกิน เพราะว่าเห็ดที่ได้มันก็คือมันน้อยแรงอะจ้ะ
จะเอาไปแกงใส่กันเหรอ
เออ เดิน
เขาเห็นมันมีเห็ดปวกนั่นมา
ใส่
เมื่อกี้อะเดี๋ยวนี้
มันสิมีเห็ดปวกย่าง
ก็นี่ไง ไม่ใช่เห็ดปวกเหรอ เขาเอิ้นเห็ดหยังล่ะ
เห็ดโคนจ้ะ
เออ ก็นี่ไง
เห็ดโคน เห็ด ไอ้ เห็ดหอม
อยู่เรือนเอิ้นกันคนละชื่อเนาะจ้า
อันนี้ผึ้งหยัง
บ้านพวกหนูเอิ้นเห็ดปวกแต่ว่าคนทางภาคกลางภาคหยังเขาเอิ้นเห็ดโคนจ้ะ
อ๋อ เอาไหนแม่
นี่นะคนหอม
เอาไปป่นบ่ล่ะ
เออคนหอม
เอาตัวนี้ก็ได้
อืม
เอาแค่กระทงเดียว จ้ะ อันนี้คือคนบ่มีความสามารถในการหาเห็ด ต้องมาหาเห็ดแบบเนี้ย อ้าว หาเห็ดแบบเนี้ยได้กินกว่า
นี่คือคนที่เพิ่นย่างมาหาซื้อของอะจ้ะ แต่ว่าก็ดีใจอยู่เดี๋ยวนี้เขามี LINE MAN มาซื้อนำแบบนี้ล่ะ ชาวบ้านเขาก็สิได้มี
อันนี้อิหยังนี่
เอ่อ มีรายได้อะจ้ะ
เอาอันนี้
อันนี้เพิ่นก็สิขายต้มเห็ดเผาะ แล้วก็พวก อ่า ผักหญ้าค่าหุ่นที่หามาได้อะจ้ะ มีมะระ มีบักนาว มีถั่ว มีเห็ด มีเกือบซุอย่าง หน่อไม้นำจ้ะ ร้านค้ามันก็สิตั้งยาวเรียงไปเป็นแถวแบบเนี้ยจ้ะ มีทางให้ขี่เข้ามาอยู่นำล่ะจ้ะ รถใหญ่ก็เข้าได้ ก็แวะมาอุดหนุนได้จ้า ขอบคุณค่ะ